ในยุทธศาสตร์ทั้งหมดนะครับ เวลาที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือว่าพอบอกต่อสู้เนี่ยเรื่องการชกเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามักจะนึกถึงนะครับ แต่จริงๆแล้วการชกการออกหมัดใดๆก็ตามแต่นั้น ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะนะครับ ในการที่เราจะสร้างการเคลื่อนไหวจากแรงเหวี่ยงจากพลังที่มีอยู่ในตัวเรานะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าอย่างเวลาที่เราจะต้องชกกันอย่างเงี้ยนะครับ เอาอันดับแรกก่อนว่าครูแท็กได้บอกแล้วว่าเวลาที่เราฝึกนิ้วฝึกอะไรอย่างเงี้ยให้มันเกิดแรงเนี่ย
ครับ ใช่
การกำหมัดที่มันดีเนี่ยยังไงถึงจะมีคุณภาพของการกำ
ครับ การกำหมัดที่ดีนะครับ ก็เริ่มจากเนี่ยครับ ค่อยๆงุ้มข้อมือต่างๆนะครับเกร็งไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
สังเกตเหมือนเดิมนะครับ เกร็งทุกอย่างก็เกร็งไปหมดช่วงท่อนแขนนะครับ
ครับ ครับ
อ่า ภาษาโบราณเนี่ยที่เราที่เขาเรียกว่ากำหมัดไม่รั่วลมลองเป่านะฮะ อ่า ลมจะอยู่แค่ตรงนี้ อ่าเกร็งไว้ใช่
อืมฮึอืมฮึ
อ่า
อืม
กำหมัด อ่า
อืมอืมนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือถ้าเรากำหมัดนะครับแล้วไม่รั่วลมนะครับนั่นหมายความว่าแรงกำของเราเนี่ยมันมีพลังมากพอนะครับแต่ทีเนี้ยพอถึงเวลาคนไม่เคยออกอาวุธเนาะที่จะต้องแบบว่าออกชกออกไปอะไรก็ตามแต่เนี่ยบางทีไม่รู้จะทำท่าทำทางยังไงหัวใจสำคัญจริงๆมันไม่ได้มาจากการออกแต่ว่ามาจากแรงเหวี่ยงของเราก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องการกำแล้วเนี่ยนะครับไอแรงเหวี่ยงของเราเนี่ยที่มันจะออกไปแล้วให้มันเกิดคุณภาพในการใช้เนี่ยเราทำยังไงได้ครับ
ครับ การใช้หมัดนะครับ อ่า มันสัมพันธ์กันหมดนะครับ หัวไหล่ข้อต่อต่างๆนะครับ สัมพันธ์กันหมด ไม่ว่าเราจะชกตรงหรือว่าเหวี่ยงนะครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับผม
อือฮึ
อ่า สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือนอกจากเวลาเราซ้อมแล้วเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่ามันเกร็งไปหมดนะครับ แม้ทั้งข้อต่อทั้ง อ่า บริเวณ อ่า แขนหัวไหล่นะครับ ก็เหมือน อ่า ให้เราฝึกหน้ากระจกนะครับ ในห้องน้ำก็ได้ครับอ่า
อือฮึ
เราจะสังเกตดีๆนะครับ อ่า เราจะชกเนี่ยเหมือนหมัดตรง ชกตรงนะครับ ชกไปข้างหน้า แต่เราไม่ได้ชกแบบเหวี่ยง เหวี่ยงทิ้ง เหวี่ยงขว้าง
อือฮึ
อ่า ตรงเนี้ยมันจะทำให้คนที่ อ่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือว่า อ่า แบบ ยังไงอ่ะ คือมันจะ มันจะไม่ค่อยมีแรง
อ่าฮะ
มันจะทำให้ข้อต่อเนี่ยหลุดได้ บางคนไหล่หลุดบ้างอะไรบ้าง
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของ อ่า ของการบริหารข้อแขนนะครับ
อือฮึ
ให้เราเกร็ง
อือฮึ
อ่า เกร็งทุกส่วนเลย อ่า
อือฮึ
สังเกตนะครับ ผมจะล็อก อ่า เห็นไหมฮะ
อือฮึ
ล็อก อ่า อันนี้ผมทำให้ดูนะครับว่าแขนเนี่ยผมจะไม่ทิ้งหมดเลย
อือฮึ
ถ้าทิ้งหมดเลยเนี่ยก็คือไปเหมือนกัน
อือฮึ
อ่า เจ็บมากนะฮะ อ่า ล็อก ล็อก อ่า ฝึกล็อก และสังเกตเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยพูดใน อ่า มือนะครับ อีกข้างหนึ่งเราจะฝึกให้มาป้องกันตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
อ่า ป้องกันตัวเองด้วย ล็อก ล็อก นะครับ
อือฮึ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตอนแรกนะครับหมัดตรงไม่ว่าจะหมัดอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าเราจะเกร็งนะครับอันนี้คือผ่านการฝึกมานะครับ เราก็จะทำนี้นะครับอ่า เกร็งเกร็งไว้ คนเข้ามาอ่าสมมติเข้ามาบีบคอ อ่าบีบคอ ธรรมดาปกติเนี่ยไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยถ้าเจอคนที่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยส่วนมากเนี่ย ไม่หลุดนะฮะ
อืม
หลุดยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ในความเป็นจริงทำไม่ได้อือฮึ
ใช่ในความเป็นจริงเนี่ยอ่ามันจะทำได้ก็คือเขาเรียกว่าช่วงชิงจังหวะครับบางคนทำได้ก็คือ
อือฮึ
เร็วกว่า
อือฮึ
ใช่แต่บางคนไม่เร็วกว่าเนี่ย มันออกยากมากใช่
อือฮึ
ก็คือทุกเข้าไป ตรงนี้ฮะอย่างที่เคยบอกนะฮะบริเวณตรงนี้นะฮะ
อ่าฮะจุดอันตราย
ใช่จุดอันตรายจุดตายอ่า
อ่าอ่าอันนี้คือเรียกว่าอย่างที่บอกคือเรากำลังใช้อาวุธที่มีอยู่คือส่วนแข็งของหมัดเนี่ยไปสู่จุดอันตรายของเขาเพื่อให้เรารอดอ่าฮะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับผมยังสามารถใช้เหมือนกันครับงุ้งมือนะครับที่เราฝึกมานะครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันจะจำไปโดยอัตโนมัติ
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับผมกระชากลากเสื้อ ก็หลุดได้ครับผม
อือฮึอือฮึ
แม้กระทั่งบีบคอ
อือฮึ
อ่า ไม่หลุดไม่หลุด
อือฮึ
เข่า
อือฮึ
การที่ทำให้อ่าผู้ต่อสู้เนี่ยรู้สึกเขาเรียกว่ารู้สึกช็อตเนี่ยอย่างอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือเราเนี่ยไปสัมผัสในจุด
อือฮึ
จุดตายของร่างกายของเขาครับจุดใดจุดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ
อือฮึ อือฮึ
ตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ยครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้ามั่นใจระยะได้เนี่ยสัมผัสก่อนเลย
อือฮึ
อ่ากระทุ้ง
อือฮึ
เข้าที่ลูกกระเดือก
อือฮึ
นี่คือเขาช็อตแล้วฮะ
อือฮึอือฮึ
ยังไงก็หลุดแน่นอนช็อต
อือฮึอือฮึอือฮึอืมเพราะฉะนั้นที่ครูแท็กกำลังพูดก็คือว่าเราไม่ได้บอกว่าเรากำลังฝึกในการออกอาวุธก็คือหมัดอ่าเพราะเราไม่ได้เรียนมาในการชกมวย
ครับผม ครับ
แต่เราใช้ส่วนแข็งของเขาที่มีคุณภาพพอนะครับ
ครับ
ในการที่เข้าไปสู่จุดอันตรายแต่จริงๆแล้วไอ้ความแข็งของร่างกายเนี่ยนอกจากหมัดแล้วเนี่ยในมวยของเรามวยไทย
ครับ
เราจะมีศอก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้เราใช้ยังไงครับสมมติว่าเราใช้ในการป้องกันตัวในชีวิตประจำวัน
อ่า ต้องบอกว่าท่อนแขนของเราเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับว่าสำคัญมากนะครับ
อืม
แขนเนี่ยธรรมดาปกติเนี่ย ก็ดูไม่มีอะไร
อืม
แต่เมื่อแขนเราเนี่ยงอเข้านะครับ
อืม
เราน่าจะรู้ครับศอกมวยไทยเนี่ย
อืม
สำคัญที่สุด
อือฮึ
ระยะแค่นี้ ระยะใกล้ฮะ
อืม
สำคัญมากครับ
อืม
กระแทก กระทิ่มเข้าไปอ่า
อือฮึอ่าอือฮึ
ลูดลง นี่ก็รู้สึกแล้วฮะ
อ่าส่วนอกซึ่งเป็นจุดอันตรายเช่นกัน
อ่าลูดลงใช่ เราไม่จำเป็นต้องทำเขาต่อเลยหรือผลักออก
อือฮึ อือฮึ
ลูดแล้วผลักออกก็ได้เหมือนกันครับ
อือฮึอือฮึ
หรือแม้กระทั่ง ไม่ออก ตีระยะนี้ได้
อือฮึ
เนี่ยก็โดนเหมือนกันครับเข้าก็คือเขาเสียการทรงตัวแน่นอนครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นนะครับบางทีในกติกาของมวยเนี่ยหลากหลายรูปแบบเขาก็จะมีแบบว่าไม่อนุญาตให้ใช้อวัยวะส่วนเหล่านี้
ใช่ครับ
สาเหตุเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่บอกว่ามันมันมันใช้แล้วไม่ใช้แล้วดีหรือไม่ดีแต่ว่ามันเป็นเพราะมันเป็นอาวุธที่อันตราย
ใช่ครับ
สามารถทำให้คนน็อกหรือทำให้ตายได้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับอย่างในมวยโบราณเนี่ยส่วนอาวุธเหล่านี้เนี่ยถ้าออกปั๊บเนี่ยถึงขั้นนี่เสียชีวิตได้เช่นกัน
ถูกต้องครับ
นะครับทีนี้สำหรับบุคคลทั่วไปอะครับที่เขาจะต้องฝึกเนี่ยนะครับนอกเหนือจากอวัยวะส่วนแข็งส่วนนี้ส่วนนี้วิธีการฝึกที่จะทำให้เขาสามารถใช้ได้เนี่ยเราควรจะทำยังไงได้บ้างครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าเมื่อเรามีส่วนของอวัยวะส่วนแข็งนะครับคือหมัดหรือศอกนั้นนะครับเวลาที่เราเอาไปใช้นะครับในการที่เราใช้ป้องกันตัวดูแลตัวเองนั้นเราจะลองทำกันดูนะครับโดยที่มีลูกศิษย์สองคนนี้มาลองเรียนรู้ดูครับ
การ มุดสมมตินะอ่ะ ลองจับมาอย่างเงี้ยเราเราสามารถที่ที่จะใช้ศอก หลุดได้ ใช้ศอกครับกดเข้าไปที่ข้อพับ ใช้ศอกกดเข้าไปที่ข้อพับนะครับ
อืม
เนี่ยครับเราสามารถบิดต่อได้
อ่า
อือฮึ
ในการใช้ศอกมันมันมันใช้ได้หลายวิธีฮะอ่ะอย่างศอกปัด อย่างศอกปัดเนี่ย
อ่า
แล้วก็หมัดต่อได้เลย
อือฮึ อือฮึ
อ่ะ ลองลองดู
อ้าวลองดูครับลองดูครับ
ลองดูครับ
นี่จับคอเขา
จับคอเขา
ปึ๊บ
จับแน่นๆจับแน่นๆ อ่า
อือฮึ
เวลาเวลาฐานฐานเราต้องต้องต้องมีฐานนิดนึงเวลาเรากดออกครับ ศอกเรากด อ่าถอยหลังออกไปด้วย
ใช่
เพื่อเราจะรอดพ้นจากอาวุธต่างๆจากเขามืออีกข้างนึงเขายังเหลืออยู่คือเรา สามารถได้ นะครับลองใหม่
กดลง
อ่ะลองมาดูกันนะครับ
ก็เท้าขวาไปนั่นแหละ
อืม รู้สึกเลยไหมว่ามันง่ายขึ้นแรงที่มันกดลงไปนะเพราะมันเป็นจุดแข็งมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนี่พังงะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอืมนะครับนะครับสิ่งที่เราอยากให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเมื่อเราเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามแต่ที่มาคุกคามเรานะครับแน่นอนว่าความรู้สึกของเราอันดับแรกคือเราจะต้องสู้แต่การสู้ที่ดีนั้นไม่ได้หมายถึงว่าการที่เราจะออกอาวุธหรือออกไปต่อสู้กับใครนะครับการสู้ที่ดีคือการที่รู้ว่าสภาวะภายในของเรามั่นคงเพียงพอนะครับเมื่อใจเรามั่นคงเพียงพอสติเราดีพอเราจะรู้ว่าสิ่งที่มีอยู่ในร่างกายของเราทั้งหมดนั้นสามารถที่จะใช้คุ้มครองป้องกันได้การคุ้มครองป้องกันคือหัวใจของการต่อสู้ที่ดีครับและนี่ก็คือวิถีของฤทธีนะครับที่อยากนำมาให้ชมกันนะครับ